ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุน ในวันที่ 25 มีนาคมปี 2567 จะมี ดาวพระอาทิตย์ดาวพระจันทร์เนี่ยเล็งกันนะฮะแล้วก็พระราหูมาอยู่ในแนวเดียวกันตรงนี้ด้วยเนี่ยนะฮะเกิดเป็นจุดจันทคราสด้วยเป็นจุดปูรณมีด้วยก็คือก็จะเกิดทั้งโชคเกิดทั้งเคราะห์เกิดขึ้นเนื่องจากมี2ปรากฏการณ์นี้นะครับนะตรงนี้เนี่ย มันมีการเกิดตรงนี้มันมีแนวของดาวเกตกับดาวราหู คือราหูเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นนะฮะ เวลาเกิดจันทคราสเนี่ยพระราหูจะมีกำลังมากขึ้นและรวมถึงมีดาวพระเกตนะฮะเข้ามาร่วมด้วยนะฮะหัวกับหางเจอกัน เป็นห่วงช่วงดวงชะตาที่ ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย บางคนจะเกิดโชคเรื่องงาน ได้งานใหญ่ บางคนติดต่องานต่างประเทศต่างๆสำเร็จนะบางคนเอางานเก่ามาบิ้วใหม่ต่างๆสำเร็จ นะดาวราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะแล้วมีควงคู่พระเกตมีกำลังได้โชคจากผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่มาหนุนหลังสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริม นะอ่อนน้อมเข้าหาเกิดสิ่งที่ดี นะด้วยแนวเพนตรงนี้นะครับเกิดเพนผ่านดาวเจ้าเรือนพันธุด้วย จะมีโชคในการจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถ บางคนมีโชคจากญาติพี่น้องนะฮะบางคนได้เจอญาติเก่านะฮะ มันแปลว่าอย่างนี้ด้วย มีโชคจากเครือข่าย connection นะครับ ได้การช่วยเหลือจากเครือข่ายจาก connection นะมีโชคเรื่องงานเกิดขึ้นได้มีความเจริญบางอย่างเกิดขึ้นกับงาน เนื่องจากลักษณะของดาวราหูกับพระเกตตรงนี้ มีพลังอำนาจมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะมีดาวจันทร์อยู่ในแนวเดียวกันให้ระวังในเรื่องของอันนี้ด้วย รายจ่ายจะเยอะ นะท่านจะเสียอะไรแบบมีเรื่องให้แบบต้องจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็ว ใครแต่ว่าถ้าใครที่รอเสียเงินไปกับบ้านกับรถ กับผู้ใหญ่กับคนในครอบครัวแบบนี้มันแก้เคล็ด ได้บ้าง ลักษณะของดาวสหัชชะก็อยู่ในแนวเดียวกันอาจจะมีเรื่องจุกจิกใจเหนื่อยใจกับเพื่อนร่วมงานบางคนรวมถึงญาติบางคนเพื่อนฝูงบางคน เครือข่ายนะฮะ ทางการงานนะเครือข่ายชีวิตนะบางคนนำความอึดอัดมาให้ด้วยนะฮะเนื่องจากดาวราหูยังร่วมกับดาวอาทิตย์เป็นคู่เหนื่อยใจ ช่วงนี้ให้ระวังช่วงดวงตาสายตาความดันหลอดเลือดเจ็บตาสายตาผ้ามัวมีเหตุการณ์ให้ใช้ดวงตาเยอะ ใครทำงานต่างประเทศติดต่อต่างประเทศหรือเป็นตัวกลางตัวแทนอะไรแบบนี้จะดีหน่อย นะฮะ งานที่แบบเทาๆอะไรแบบนี้ งานที่มันติดต่อแบบที่แบบในที่สภาพแวดล้อมไม่ดีมากนักนะฮะงานกลางคืนอะไรแบบนี้นะฮะนำเข้าส่งออกนี้จะดี แต่ลักษณะของดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยยังโคจรเดินหน้าอยู่ในจุดลาภไปจนถึง30 เมษายนช่วงนี้เนี่ย ลัคนาราศีเมถุนเนี่ยทำงานใดๆเนี่ยมันก็ยังพึ่งได้เป็นที่พึ่งพิงเป็นลาภผลเป็นช่องทางรายได้เป็นโอกาสนำลาภผลบางคนมีโชคจากต่างเพศมีโชคเพราะเพศตรงข้ามมีเพศตรงข้ามมาให้ลาภนะได้ลาภจากต่างเพศจากคนที่ทำงานร่วมนะฮะเกิดขึ้นก็ได้ ลักษณะของดวงดาวเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยจะได้ความเจริญจากบุตรบริวาร บางคนเกิดโปรเจกต์ใหม่ๆก็ได้นะจะเกิดขึ้นกับดวง คือเวลาดาวเจ้าเรือนสหัสช้าเนี่ยโคจรได้ตำแหน่งแบบนี้บางท่านจะได้ติดต่อเครือข่ายใหญ่โตด้วยนับจากนี้เป็น1 เดือนนะ หรือเป็นญาติที่มีขั้นมีตำแหน่งหรือว่ามีบารมีมีชื่อเสียงหรือว่ามีเครดิตในวงการในวงงานรวมถึงเครือข่ายที่มีใหญ่โตกว้างขวาง ได้เจอญาติเก่าเพื่อนเก่าสังคมเก่ากลุ่มคนเก่าๆด้วย มีใครบางคนมาขอคำปรึกษาเรื่องงานคุณแล้วคุณจะให้คำปรึกษาได้ดี ได้ด้วย ลักษณะตรงนี้เนี่ยนะฮะ บางท่านได้ไปจัดการมรดก หรือมีเรื่องพูดคุยเกี่ยวข้องกับมรดกมันแปลว่าอย่างนี้ก็ได้ จะได้เครื่องรางได้วัตถุมงคลได้ไปยังโบราณสถานได้ไปยังที่เก่าแก่ได้ไปยังที่ยังสถูป เจดีย์ต่างๆศักดิ์สิทธิ์บางคนได้เข้าวัด ได้เดินทางผ่านโบราณสถานนะที่สำคัญก็ได้ ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษา แต่สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือเอกสารเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถจะมีปัญหาเอกสารเกี่ยวข้องกับเงื่อนไขสัญญาใบอนุญาตมีปัญหา หรือว่ามันเป็นเอกสารใดๆนะต้องรอบคอบเอกสารทางการงานด้วยนะฮะ ระวังนิติกรรมเกี่ยวกับเอกสารแต่บางคนซ่อมบ้านซ่อมรถ บางคนมีญาติพี่น้องมาผิดคำพูดหรือมีปากเสียงใส่คุณหรือมาพูดคุณหรือมองคุณไม่ดี ระวังมีปากเสียงกับญาติพี่น้องนะครับ หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวหรือปากเสียงกับใครก็ตามพวกดาวประจำตัวยังควงคู่กันกับดาวคู่ศัตรูไปจนถึงประมาณวันที่7 พฤษภาคมอยู่ อีกมุมนึงเนี่ยนะครับ พยายามอย่าไปมีเงื่อนไขสัญญาใดๆกับใคร มันจะไม่เป็นไปตามนั้นมันจะมีการผิดเงื่อนไขผิดสัญญาเกิดขึ้นได้ด้วย ดวงชะตาเนี่ย มีคนเลื่อยเก้าอี้คุณได้มีคนนินทาว่าร้ายมีคนเอาเรื่องคุณไปพูดไม่ดีมากๆได้ด้วยเพราะอาทิตย์ควงคู่กับดาวราหูโดนราหูกลืนกินได้ ชื่อเสียงหรือคุณงามความดีบางอย่างนะครับ เป็นช่วงที่คุณจะแต่งกับงาน เป็นช่วงที่คุณจะคิดเรื่องงานเป็นช่วงที่คุณขยันสร้างงานนะเกิดขึ้นแล้วก็ต้องระวังสุขภาพด้วยการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆก็เกิดขึ้นได้จะเป็นอะไรก็เจอหมอดีรักษา นะฮะได้ยาดีช่วงนี้เชื่อเซนส์เชื่อลางสังหรณ์นะจะดีถ้าเซนส์บอกว่าไม่ดีก็คือไม่ดีถ้าบอกว่าดีก็คือดี นะครับ บางคนก็จะมีเรื่องทุกข์ใจอึดอัดขัดใจกับบุตรบริวารหรือลูกค้าลูกน้องเด็กคนอ่อนกว่า คือราศีของคุณเนี่ยมันจะมีดาวพฤหัสเข้าไปจุดวินาศเป็นจุลจักรตั้งแต่30เมษายนปีนี้ไป1ปี นะก็ บางคนจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานครั้งใหญ่ในรอบ12ปี นะครับถ้าใครเกษียณช่วงนี้ก็พอดีก็ถือว่าดีหรือถ้าใครเปลี่ยนงานช่วงนี้เนี่ยนะครับ หรือก็ดีนะแต่ว่าก็ต้องรอบคอบหน่อยนะฮะก็ระวังไปผิดใจกับผู้ใหญ่ บางท่านเกิดรักลับๆมีรักลับๆมีเพศตรงข้ามมาสัมพันธ์แบบลับๆดาวปัตติไปอยู่จุดวินาศ ไม่ฉะนั้นมันแปลว่า ถ้าแฟนคุณอยู่ห่างไกลอย่างเงี้ยจะดี แต่ถ้าอยู่ใกล้กันอาจจะทะเลาะกันนำความอึดอัดคับใจกันมีความเสียหายจากต่างเพศได้หลัง30เมษายนไป1ปี อันนี้ผมทายรวมๆนะผมแนะนำเลยท่านใดอยากจะดูดวงเช็คดวงส่วนตัวกับลูกศิษย์ผมแบบถูกๆนะดูกับลูกศิษย์ผมนะก็นี้ทักไปบอกว่าดูกับลูกศิษย์เขาจะส่งข้อมูลให้ นะก็เพียงค่าครูเพียง499บาทนะแบบถูกๆนะฮะเขาดูแม่นคิวยาวนะต้องรอได้หน่อยถึงจะได้ดูนะครับ เพราะว่ามันมีปากต่อปากแม่เอามาดูก็เอาดวงลูกสาวมาดูลูกสาวมาดูก็เอาเพื่อนมาดูอะไรแบบเนี้ยมันเลยยาว ซึ่ง เขาจะทายแบ่งเป็น3ช่วงนะฮะก็คือในคลิปเสียงเนี่ยเขาจะส่ง คลิปเสียงไปให้ก็คือ1เขาจะทายพื้นชะตาก่อนเป็นวาสนาก่อนตายจากโลกใบนี้ นะฮะซึ่ง ไม่ว่าคุณจะรวยตอนเนี้ยหรือคุณจะอุดมสมบูรณ์ตอนนี้ถ้ารากชะตาบอกว่าไม่อุดมสมบูรณ์เนี่ย ปลายชีวิตเนี่ยก็มีความเสียหายผมเคยเจอมาหลายดวงแต่เอายกเคสตัวอย่างหนึ่งเนี่ย นะมีผู้หญิงท่านหนึ่งเนี่ยเป็นระดับด็อกเตอร์เลย นะฮะแล้วก็มีโรงงาน 3-4 โรงงาน โทรมาดูดวงกับผมซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นอะไรชื่ออะไรบอกแค่วันเดือนปีเกิดผมก็ทายเขาแบบเสียหายหมดเลยเขาอายุจะ70แล้ว เขาบอกว่าเกิดขึ้นมาหมดแล้วตามพื้นชะตา นะฮะเขาโดนโกงปลอมแปลงเอกสารมีปัญหากับคู่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นพื้นชะตา นะฮะก่อนตายจากโลกใบนี้ใครจะได้แฟนอุปถัมภ์ไหมวาสนาดีไหมก็อยู่ในพื้นดวงนะไม่เกี่ยวว่าตอนนี้จะเป็นอย่างไรแล้วก็ทายอนาคต1ปีแล้วก็ตอบคำถามคุณนะใครอยากดูนะ ก็จะเอาให้ดูนะเนี่ยเขาจะส่งไฟล์เสียงไว้แบบเนี้ยเนี่ยส่งไปในไลน์เนี่ยเป็นไฟล์เสียงคุณก็กดฟังได้เลย นะเนี่ย เห็นไหมส่งไปแล้วเขาบอกว่าแม่นมากค่ะคือชีวิตทั้งชีวิตเป็นแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็มีเยอะนะอันเนี้ย แคปมาให้ดูคร่าวๆนะเนี่ย ส่งไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าฟังจบแล้วแม่นมากๆเลยให้10เต็ม10เลยเนี่ยความรักก็แม่นงานก็ได้ปรับตำแหน่งอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ดูดวงกับลูกศิษย์หรือท่านใดอยากจะดูดวงแบบได้เหมือนเขาเนี่ยแล้วก็เอาไปสร้างรายได้ด้วยตัวเองได้นะฮะหรือเอาไว้เช็คดวงชะตาตัวเองนะฮะ ผมก็แนะนำคอร์สนี้เลยนะคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์นะฮะแคปหน้าจอนี้มามีโปรโมชั่นพิเศษนะโอนเงินเข้าเรียนได้ทันทีนะครับ นะก็เรียนด้วยตัวเองเป็นวิดีโอเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นตอนอ่ะดูได้ตลอดชีวิตจนกว่า Facebook จะปิดอ่ะจนกว่าไม่มีระบบ Facebook อ่ะ นะก็ทักแอดมินไปเลยนะฮะ ก็สำหรับท่านใดอยากจะได้วัตถุมงคลเอาไว้หนุนดวงชะตานะฮะคือเป็นวัตถุมงคลที่ผมสร้างเนี่ยผมสร้างตาม การศึกษา นะตามตำราโบราณนะฮะต่างๆซึ่งเป็นตำราโบราณอันศักดิ์สิทธิ์นะฮะเช่นตำราพราหมณ์โบราณอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีมากว่า 3,500 ถึง 5,000 ปี นะผมไปศึกษามานะฮะหาข้อมูลศึกษา นะก็เป็นพิธีกรรมโบราณในการสร้าง จากนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็นำวิชาโหราศาสตร์ภารตะซึ่งมีเป็นศาสตร์วิชาเก่าแก่ที่มีมากว่า 5,000 ปีที่เป็นต้นตอของโหราศาสตร์ไทยเป็นวิชาอุปมาอุปไมยดวงดาวบนท้องฟ้ามาอ่านชีวิตแล้วก็ใช้วิชานี้ในการหาฤกษ์หาตำแหน่งดวงดาวที่ดีในการปลุกเสก ซึ่งก็จะได้เครื่องรางที่มีความมงคลมากทั้งพิธีกรรมและจะเอาให้ดูนะ ทั้งพิธีกรรมและฤกษ์อันเนี้ย เขาบอกว่าเขาบูชาพระพิฆเนศไปเนี่ยเขาได้เงิน 400,000 บาทเนี่ยเขาโชว์มาเนี่ยเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยช็อตมากๆเนี่ย ได้เงินอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่เลย 400,000 บาทพอบูชาพระพิฆเนศรุ่นนี้ประทานเงินทองจริงๆเหลือเชื่อค่ะ นี่เป็นประสบการณ์นะ เนี่ยพระพิฆเนศเนี่ยบางคนได้เงิน 500,000 เนี่ยนะฮะ ถูกหวยต่างประเทศเนี่ยอัศจรรย์มากๆ บางคนก็ส่งรูปรถมาให้ดูนะเนี่ย ได้เงินล้านกว่าบาทเขาซื้อรถด้วยเงินสด 96,000 บาท เขามีโชคถูกหวยอย่างเงี้ย ก็มีเยอะนะอันนี้เอามาให้โชว์เฉพาะท่านที่ให้บูชาให้โชว์ได้นะ เดี๋ยวบูชาพระศรีวลีของอาจารย์มาเนี่ยคนนี้ได้เงินมา 1.3 ล้าน นะฮะอันนี้ก็มีหลายอย่างนะแต่ว่าเอาให้ดูอันนี้ก็เหลือหน่อยเดียวพระพิฆเนศกับพระศรีวลีนะครับ นะที่ปลุกเสกตามพิธีกรรมโบราณอันศักดิ์สิทธิ์นะครับนะก็นี่เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะฮะ ก็วันนี้นะฮะสวัสดีครับ ท่านใดสนใจก็ทักแอดมินหรือลิงก์ไลน์แอดนะฮะ